ผมไม่เคยที่จะมานั่งคิดมูลค่ารองเท้าในคอลเลกชันเลยนะเว้ย แม่รู้แม่ต้องฆ่าผมแน่เลยว่ะคุณผู้ชม แฮ่ลืมเปิดไมค์ ไม่ได้มุกนะฮะ อันนี้ลืมเปิดไมค์จริงๆ เอาเป็นว่ากราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มากับอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่หลายๆคนเนี่ยขอมานานมาก ช่วงหลังๆเนี่ยผมมักจะ ได้ request ให้ทำคลิปนี้เยอะมากๆ ซึ่งผมก็หาเวลาที่จะทำอยู่นะครับ ก็คือคอนเทนต์เปิดคลังรองเท้านั่นเอง ซึ่งผมก็เอาฉากเอาอะไรมากั้นไว้ก็ไม่ต้องสงสัยนะ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันคือออฟฟิศที่ทำงานกัน แล้วมันก็ค่อนข้างจะ วุ่นวาย ซึ่งก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันนะครับ หลายๆคนอาจจะ skip ไปแล้วก็ไม่เป็นไร คนที่ดูแล้ว กำลังคิดว่าคอลเลกชันของผมเนี่ยมันต้องอลังการ มันต้องแพงเป็นแสนๆเหมือนคนอื่นแบบ 40-50 คู่ที่ผมรีวิวไปในช่องมันต้องอยู่ครบ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เลย คือคู่ที่ผมเก็บเนี่ยมันมักจะไม่ใช่คู่ที่ซื้อ resale เพราะว่า ผมเองมักจะชอบเก็บราคาป้ายมากกว่า เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา win อะเราได้ราคาป้ายก็มักจะเก็บคู่ที่กดได้ราคาป้าย แล้วก็ สำหรับคู่ที่ resale เนี่ยก็มันจะเป็นคู่ที่ resale ไม่แพง แล้วก็ เรารู้สึกว่าเราหลงไหลไปกับ story ของคู่นั้นๆมากกว่า อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ชมทราบก่อนที่จะไปเปิดคลังรองเท้าของผมกันว่ามันเป็นอย่างนี้นะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มชมกันเลยดีกว่าสำหรับเปิดคลังรองเท้าช่อง Ami99 ของผมไปดูกัน เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มต้นที่คู่แรกกันเลยดีกว่าสำหรับ Vans Era Comfy Cush ไอ้เจ้าคู่นี้เนี่ยเคยปรากฏแล้วในคลิปหนึ่งของผมนะครับ ก็คือคลิป Top 10 คลิปแรกเลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยตอนนั้นผมร้อยเชือกแบบ Double Lace อยู่แล้วคนก็เข้ามาถามเยอะมากว่าไอเชือก Double Lace เนี่ยซื้อจากไหนร้อยยังไงอะไรโอ้โหมากมายเลยทีเดียวคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้ผมกลับมาใช้เชือกแบบเดิมแล้ว เพราะว่าไอ้ Double Lace เนี่ยผมร้อยแล้วผมสะดุดนะครับ <laughs> ก็เลยรู้สึกกลับมาใช้แบบนี้ดีกว่ามันคล่องตัวกว่าไอ้เจ้าคู่นี้เนี่ยเป็น Vans คู่แรกที่ผมซื้อให้ตัวเองคือในสมัยก่อนเนี่ยเรามักจะติดภาพว่าVans เนี่ยมันใส่ไม่สบาย มันหนัก มันนู่นนี่นั่น แล้วเวลาผมไปลองที่ช็อปเนี่ย ก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่ามันหนักอะแล้วมันก็ใส่ไม่ค่อยสบายนะครับ กลายเป็นว่าตลอดระยะเวลาแบบหลายๆ ปีก็ไม่ได้มีโอกาสจะเป็นเจ้าของแวนเลยสักคู่เดียว แต่ว่าวันดีคืนดีเนี่ย ผมโดนเพจ Sneaker on Site เขาป้ายยา เพราะว่าเขาได้ไปงานเปิดตัวคู่นี้มา แล้วผมก็ดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ไอ้คู่เนี้ยมันน่าจะไม่เหมือน Vans ที่เราเคยรู้จักมา เพราะเขาเคลมว่ามันเป็นแวนที่ใส่สบายที่สุดเท่าที่แวนเคยทำมา แล้วจังหวะมันพอดีพอดีเพื่อนผมเนี่ยไปไอคอนสยามนะครับ แล้วตอนนั้นเนี่ย JD Sport เพิ่งเปิดใหม่ๆเลย และไอ้รุ่นเนี้ย ก็ drop ที่ JD Sport วันนั้นพอดีก็เลยฝากเพื่อนซื้อมาคู่นี้ประมาณ 2,890 บาทนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่เคยรีวิวเลยนะ อาจจะมีรีวิวในอนาคตใครที่อยากชมรีวิวเต็มๆ ก็บอกได้นะครับสำหรับ Vans Era Comfy Cush คู่นี้ ต่อมาก็ยังอยู่ในลายของ Vans เหมือนเดิมนะครับ กับ Vans Style 36 Marshmallow Racing Red คู่นี้ คือเจ้าคู่นี้มันก็เป็นคู่ที่ต่อยอดมาจาก Era Comfy Cush เมื่อกี้นี้แหละ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามีแวนที่ใส่สบายแล้ว เราก็อยากที่จะมีแวนแบบ original บ้าง ซึ่งเจ้าคู่นี้ผมเองนะ ชอบมันมานานมาก แต่ว่าใครที่เล่นแวนนะครับ ก็พอจะรู้ว่าไอ้คู่นี้มันหายาก มันโซเอาเร็วมากๆคุณผู้ชม แต่ว่าไอ้ตอนที่มัน restock เข้ามาเมื่อประมาณปีที่แล้วอ่ะ ผมก็มีโอกาสที่จะได้หามันมาเก็บไว้ในคอลเลกชันนะครับ เป็นราคาป้ายด้วย ใช้คำว่าหาดีไหม ใช้คำว่ากระเสือกกระสนไปหามาดีกว่า เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือไปทั่วเลยนะครับ ไปช็อปที่เซ็นทรัลเวิลด์ไปช็อปที่นู่นที่นี่ที่นั่นแม่งหมดหมดเลย แล้วพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าหมดหวังแล้วนะครับ ก็คือไปเที่ยวตามปกติไปที่ซีคอนศรีนครินทร์ แล้วก็เจอไอ้คู่เนี้ยอยู่พอดีเลยไซส์ 11 US ก็เลยจัดกลับมาบ้านเลย 1 คู่นะครับ ราคาก็ 2,890 บาทเท่าเดิมมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คู่นี้ผมจำไม่ค่อยได้ แต่คิดว่า น่าจะประมาณนั้นนั่นแหละ ต่อไปก็ยังอยู่ในหมวดของ รองเท้าธรรมดาอยู่ คู่นี้ Nike React Element 87 Moss Colorway คู่นี้เนี่ยคือผมชอบมากๆ ทั้งในเรื่องของดีไซน์แล้วก็ Colorway คือเจ้าคู่นี้มันเคยติด top 1 รองเท้าที่ผมคิดว่ามันดีมากๆในคลิปไหนสักคลิปเนี่ยแหละ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่มีโอกาสที่จะได้ซื้อมาเลยนะครับ เพราะว่ามันโซเอาเร็วพอสมควรเลย แล้วไซส์ผมเนี่ยในตลาด resale ก็หาค่อนข้างยาก คู่นี้เนี่ยมันก็ยังไม่ใช่ไซส์ที่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าผมก็ฝืนใส่มันนั่นแหละ เพราะว่ามันหายากจริงแล้วผมก็ค่อนข้างอยากได้มันมากๆ แล้วก็เป็นรองเท้าที่ราคาไม่แพงนะครับ ป้ายเนี่ยอยู่ที่ 5,800 บาท แต่คู่นี้ผมได้มาต่ำกว่าป้ายนะครับ เพราะว่าไปประมูลมาแล้วมันจบถูกมาก มันจบประมาณ 3,000 บาท เท่ากับว่าผมได้ต่ำกว่าป้ายมาแบบเกือบๆ 3,000 อ่ะ ผมก็คิดว่าเอ้ยจ่าย 3,000 ได้รองเท้าคู่นี้คือมันคุ้มมาก ถูกกว่างานเซลล์อีก คู่ต่อไปเป็นคู่นี้ละกัน นี่ มันชื่ออะไรนะยูตะทาคุมัง Nike Air Max 1 Tokyo Maze ประมาณนี้นี่แหละชื่อของเจ้าคู่นี้ คือไอ้โปรเจกต์ On Air เนี่ย มันคืออีเวนต์ Air Max Day ในปีที่แล้วใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซึ่ง ไอ้ On Air เนี่ย มันออกมา 8 คู่ ซึ่งมันจะดึง Inspiration จากหัวเมืองหลักๆ ในโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซี่ยงไฮ้ นิวยอร์ก ปารีส อะไรแบบนี้ มาให้ดีไซเนอร์เขาดีไซน์ลงไปในรองเท้า ซึ่งบอกตรงๆนะ ตอนที่ดู On Air ครั้งแรกอะ ไม่มีคู่ไหนชอบเลยเว้ย ก่อนที่ไอ้คอลเลกชันนี้มันจะ drop ผมได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์นี่แหละ ซึ่งตอนไปเที่ยวเนี่ยผมก็ไปอยู่ที่โตเกียว พอจะเดาได้ไหมครับคุณผู้ชม ผมก็เที่ยวไปนะครับอาทิตย์หนึ่งคือแบบลืมเรื่องคอลเลกชันนี้ไปเลย เพราะว่าเราไม่ได้โฟกัสที่จะกดมันอยู่แล้ว หลายๆสำนักหลายๆเพจเขาก็จะประโคมข่าวกันใช่ไหมว่าพรุ่งนี้มีคอลเลกชันนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นเนี่ยผมก็แม้จะไม่ได้ชอบแต่ในฐานะ sneakerhead เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะรู้ประวัติรู้ที่มาของแต่ละคู่ว่าเขาคิดยังไงเขาถึงได้ดีไซน์มันออกมาอย่างนี้วะ แต่พอไปเจอคู่เนี้ยที่เขาบอกว่าที่เขาเรียกมันว่า Tokyo Maze เนี่ยเพราะว่าเขาเปรียบเมืองโตเกียวที่มันค่อนข้างจะซับซ้อนเหมือนเขาวงกตซึ่งนอกจากเส้นทางที่มันมีความสลับซับซ้อนแล้วเนี่ยจิตใจมนุษย์เองก็มีความสลับซับซ้อนมากขึ้นในทุกๆวัน มันก็จะออกมาเป็นแบบสีขาวข้างสีดำข้างแบบเนี้ยเชือกตัวนี้นะครับมันก็อิงมาจากตัวสีของสายรถไฟ JR ในญี่ปุ่น ซึ่งถ้าคุณไปเที่ยวญี่ปุ่น คุณจะเข้าใจว่าชีวิตนักท่องเที่ยวอ่ะแม่งจะผูกพันกับไอ JR นี่มากๆ คือไปไหนก็ต้องขึ้น JR เราแบบเหมือนอยู่ในจุดที่เขาดึงออกมาใส่ในรองเท้าคู่นี้แล้วเราเหมือนเข้าถึง inspire ที่เขาใส่ลงไปอ่ะจากไม่โดนอ่ะกลายเป็นว่ากลับไทยต้องได้คู่นี้ ยังไงก็ต้องได้คู่นี้ คิดอย่างนั้นเลยนะเว้ยตอนนั้นคือแบบเด็กไม่ดีมากๆ ตื่นเช้ามากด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 ไอ้คู่นี้สรุปไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่หยุดนะครับ ก็ไปหา resale มาจนได้คู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่ผมได้ resale มาแต่ว่า resale มันก็ไม่ได้แพงมาก เพราะว่าคู่นี้เนี่ยราคาป้ายอยู่ที่ 5,800 บาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะตระกูล Air Max มันจะอยู่ประมาณนี้แต่ผมได้ resale มาประมาณ 7,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าบวกจากป้ายไม่เยอะ ก็รู้สึกว่ามันจ่ายได้แหละ 7,000 บาทนะครับสำหรับคู่นี้ NMD R1 อะไรวะ Black Cargo มั้งคู่นี้เนี่ยผมซื้อมาตอนที่ NMD รุ่งเรืองมากๆ รุ่งเรืองสุดๆ คือตอนนั้นเนี่ย NMD ก็ถือว่าหายากมากนะครับ ไปตามหน้าช็อปเนี่ยหาไม่ได้เลยจริงๆ แล้วสีเนี้ยผมได้มาน่าจะตั้งแต่ตอนเข้ามหาลัยปี1นะครับ ตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อซื้อให้เป็นของขวัญ แล้วก็ตอนนี้ปี 4 แล้ว ก็ประมาณ 3 ปีกว่าๆที่ใส่คู่นี้มา สังเกตว่าพื้นก็คือแบบเริ่มเละเทะแล้วอะซึ่งในตอนนั้นอะใครใส่ NMD ก็ถือว่าหล่อเท่แล้วนะเอาจริงๆ ซึ่งไอ้คู่นี้ตอนนั้นอะผมซื้อมา resale อยู่ที่ประมาณ 6,000 บาท คือตอนนั้นน่ะคนที่ไม่ได้เล่นรองเท้าอ่ะรองเท้า 6,000 ก็ถือว่าแพงมากแล้วนะคุณผู้ชม ความพังพินาศของกระเป๋าตังค์ของผมเนี่ยมันก็เริ่มต้นจากไอ้คู่นี้เนี่ยแหละ แต่ก็ยังเก็บไว้นะ เพราะว่าเราถือว่ามองมันกลับมากี่ทีอ่ะเราก็ยังคิดถึงจุดเริ่มต้นของเราได้ว่ามันคือจุดที่ทำให้เราหันมาสนใจรองเท้าจริงๆสำหรับเจ้า NMD R1 ตัวนี้ ต่อมาเนี่ยคือผลพวงจากอีคู่ NMD เมื่อกี้มันก็ตามมาด้วยคู่นี้ Ultra Boost Uncaged คือตอนนั้นเนี่ยเราก็เป็นแค่คนชอบรองเท้าธรรมดานะครับ ยังไม่ได้เล่นตัว Limited อะไรมาก ตอนนั้นที่ผมเห็นคือดีไซน์มันแปลกมาก คือมันมีตรงเนี้ยตรงยางที่เป็น sock liner ขึ้นมา แล้วเผอิญตอนนั้นเนี่ยตัว Pharrell Williams Human Race นะครับมัน drop พอดี ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผมกดรองเท้า แล้วก็กดได้ด้วยนะ กดครั้งแรกแล้วกดได้เลยอะแต่ว่าตอนนั้นได้มาแล้วก็คือขาย ขายเสร็จปุ๊บ เอาตังค์มาซื้อคู่นี้ <laughs> เพราะว่า Human Race ตอนนั้นคือราคาแพงมากแล้วเรายังไม่ได้อยากเล่นรองเท้า limited มากเราก็ไม่ได้อะไรมากอะ่ะ ก็เลยขายไปซื้อคู่นี้ ใส่วิ่งบ่อยพอสมควรเหมือนกันพื้นก็แบบเริ่มจะแบบเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ พื้นมันเริ่มจะนั่นแหละสึก พื้นมันเริ่มจะสึก โอ้ไอคู่นี้ราคาผมจำไม่ค่อยได้น่าจะ 7,300 บาทนะ ก็ยังใส่ออกกำลังกายอยู่บ้างเล็กน้อย เพราะว่าไม่ใช่ว่าไปใส่คู่อื่นนะ คือไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย อ้วนเป็นเด็กอ้วนแล้ว คู่ต่อไป คือผมจะบอกว่า คุณผู้ชมอาจจะเบื่อ Ultra Boost ไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าคู่ต่อไปก็คือ Ultra Boost Alterian ถ้าผมออกเสียงไม่ผิดนะ คือตอนไปดูอ่ะ ก็ไปดูแล้วก็เลือกระหว่าง 2 คู่นี้ว่าจะเอาคู่ไหนดี สรุปได้ 2 คู่ คือ Alterian ตัวเนี้ยตอนนั้นเขาบอกว่าตัวผ้ามันกันน้ำซึ่งจริงๆอ่ะตอนนั้นมันก็มีนวัตกรรมอีสเปรย์กันน้ำแล้วนะ แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผ้ากันน้ำแม่งอย่างเท่อะคือผ้ากันน้ำมันอย่างเท่เลยคุณผู้ชม แล้วตอนนั้นซื้อมามันเป็นหน้าฝน ผมก็แบบโอ้โหนี่มันตอบโจทย์มากๆ คู่นี้ใส่จนแบบดูดิคุณผู้ชมไอ้ตรง pull tab ข้างหลังมันเริ่มแบบเริ่มหลุดแล้วอะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะ Ultra Boost 2.0 Multicolor Ultra Boost อีกแล้วคุณผู้ชม อย่างที่ผมบอกไปว่า Ultra Boost มันเป็นรองเท้าที่ผมชอบมาก แล้วก็มีเยอะที่สุดในคอลเลกชันเลยอะเราก็รู้สึกเอ้ย colorway มันก็สวยดี แล้วตอนนั้นเนี่ยรองเท้าเรานะครับ มีแต่สีดำหมดเลย ก็คือมี NMD Ultra Boost 2 คู่โอ้รองเท้าดำหมดเลยอะต้องมีรองเท้าแบบสีสีสักคู่หนึ่งและอะไรอย่างนี้ ก็เลยซื้อคู่นี้มาประมาณ 7,500 มั้ง ต่อไปเรามาแบบรวดเร็วนะครับ 2 คู่ Human Race Inspiration Pack Human Race Solar Pack คือ 2 คู่นี้ที่ซื้อเหตุผลเดียวกัน เพราะว่าเราชอบผลงานของ Pharrell Williams คือดีไซน์ถามว่ามันโดนไหม มันก็ก้ำกึ่งอะคุณผู้ชม แต่ว่า Inspiration หรือว่าคอนเซปต์เขาใส่มาในตัวรองเท้าหรือใส่มาในคอลเลกชันนั้นอะมันกินใจเว้ยคุณผู้ชม เอาตรงๆคือไอ้สองคู่นี้เหมือนไม่ได้ซื้อ เพราะว่าชอบรองเท้า แต่ว่าเราชอบในคอนเซปต์แล้วเราซื้อคอนเซปต์เขาอะซื้อมา2คอลเลกชันนี้มันต่อกันเลยนะครับ คือคอลเลกชันนี้ drop ตุ้ม อีกประมาณเดือนหนึ่งคอลเลกชันนี้แม่ง drop ตุ้ม คู่ละ 10,000 บาท 2 คู่ 20,000 บาท คือไม่รู้ว่าซื้อมาทำไมเยอะแยะเหมือนกัน ไม่ค่อยได้ใส่ด้วยนะคุณผู้ชมสำหรับ Human Race นี่ Air Jordan 1 High A Star is Born สาเหตุที่ซื้อคู่นี้เพราะว่า <laughs> หนึ่งเลยเราชอบ colorway ที่เป็นขาวดำแล้วก็มีแดงแซมๆนิดนึงเขียวจริงๆเป็นคนส่วนตัวไม่ค่อยชอบสีเขียวแต่ว่ามันอันนี้มันมีแดงแดงแซมๆอ่ะก็คือยกโทษให้ แต่ว่าคือชอบหลักๆ คือตรงช่วง toe box ตรงเนี้ยที่เป็นแบบสีขาวดำแล้วเวลาใส่เกงขายาวเวลามันปิดอย่างเงี้ยมันสวยมาก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่ได้เล่นรองเท้าจริงจังนะครับ การจะซื้อรองเท้าคู่หนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีข้ออ้างในการบอกแม่บอกพ่อว่าเออทำไมถึงซื้อคู่นี้ ซึ่งไอ้คู่เนี้ยอ้างว่าซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้น้อง เพราะว่าน้องเนี่ยชอบจอแดนเพราะน้องชายผมเล่นบาสนะครับแล้วก็ชอบจอแดนมาก อาจจะไม่มากแต่ว่ามันชอบจอแดนนั่นแหละ แล้วเราก็เฮ้ยอีกประมาณเดือนหนึ่งวันเกิดมัน เราก็เลย สอยคู่นี้มาเลยนะครับ เป็นคู่ที่ซื้อ resale มาอีกทีนึง แต่ว่า resale ก็ไม่ได้แพงเพราะป้ายมัน 5,800 ผมซื้อ resale มาประมาณ 7,500 บาท แล้วทุกๆวันนี้ก็คือยังคงใส่อยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ จะสังเกตว่า toe box เริ่มยับแล้ว เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ตรง toe guard ด้วย แบบใส่ลุยจริงๆเลยอะก็หารใส่กับน้องชายไป กี่คู่แล้วไม่รู้อะคุณผู้ชม ต่อไปเราไปไหนกันดีอะมาคู่นี้ดีกว่า นี่